สวัสดีค่ะทุกคนคะขอต้อนรับสู่ช่อง The Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มารีวิว skin ใหม่ของตัวคนเฝ้าสุสานนะคะ ที่มีชื่อว่านักขุดต่างดาวค่ะ นี่อันนี้ อ้าวเฮ้ยหนวด ทุบซะ คว่ำเลย อู้แลสวยอยู่นะ อยากได้อย่างนี้บ้างอะแต่ก็ช่างเถอะ มา เดี๋ยวหมุนตัวให้ดูทีนึงก่อนแล้วกันนะคะ นี่ skin นี้ก็สวยอยู่นะคะ บอกตามตรงว่าเป็น skin ที่เราอยากได้มากที่สุดแล้วค่ะในบรรดาทั้งหมด และนี่ก็เวลาที่กดนะ อู้แลเพียบเลย และอะไรมาอีก เอา ทิ้งเฉย ช่างมาเถอะ และอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่าไม่ได้กดอะไรนะคะ และนางก็จะทำ reaction เอง ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เล่นพัวตัวเอง เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ห้องกันมาที่เรียบร้อยนะคะ ผนวกกับนี่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ skin SS 2 คน อย่างน้อยๆก็เป็นบุญตาแล้วนะ แต่จะไม่อยากใช่ปะ ใช่ไหม อ้าว โอเคงั้นช่างเถอะ ถ้าอย่างนั้นถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้านBaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะไม่ต้องห่วง เอาละ ทีนี้ก็มาหวังกันแล้วกันนะคะว่าเครื่องเราจะไม่ lag จากการที่เจอคนใส่ skin S ไปตั้ง2คนหน่อย แล้วก็หวังว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะไม่ lag ด้วย คนใส่อาจจะ lag เองก็ได้เนาะใครจะไปรู้ โอเคหน้าจอทีนี้ก็แตกแล้วค่ะ เกิดอยู่ตรงกำแพงแตกใหญ่ด้วย งั้นสิ่งแรกที่ควรทำนะ พังกำแพงก่อนเลยดีกว่า ดีไหม มา เข้ามาในนี้ก่อนเลยค่ะ ต้องพังกำแพงตรงนี้ก่อนเลย ไม่ใช่อะไรนะ เผื่อหันมาแล้วก็อย่างน้อยมีที่จูกันนะ มาพังที่ก่อน ปั่นเครื่องที่หลังได้ไม่ต้องกลัว โอเค ทีนี้ก็ได้เวลามาปั่นไฟค่ะ มา แตะไป เสียงหัวใจเต้นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดี พับไว้ก่อน ตัวอะไรอะโอ้โห บอลบอล ตายละ เอาไง ขุดก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้มันไม่มีที่จูเลย เอาไงดี เอาไงดีเธอ หลบได้อยู่ ยังไม่โดน มุดไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ยังดียังไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนมาเลย เอาไง เอาไงดีเธอ เอาไงดี ยังไม่โดน โอเคตีอย่างนี้ก็วิ่งต่อ เพื่อน คือฉันเป็นแค่ skin ระดับ A เองนะ เธอไปไล่คน skin SS ดีกว่าไหมอ่ะเพื่อน โอ้โห ทางไหนดี ทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน คือเพื่อน นายไม่อยากไล่สองคนนั้นเพราะว่ามันแหลกหรือไงฮะ โดนระเบิดเสี้ยวไปแต่ก็ใช่ไหมเถอะอย่างน้อยก็พับเข้าไปทีหนึ่งนะ เอาไงดีเราชีวิต วิ่งมาตรงนี้แล้วกันอย่างน้อยก็เอาที่เราอะทำไว้ก็ได้ใช้จูแล้วค่ะ มา เอาไงดี เอาไงดีแล้วเราทำไมเราไม่โดดช่างมาเถอะ มาโดดอันนี้ใช้แน่นอน มาเปลี่ยนที่ดีกว่า เอาไงดีชีวิต แต่ถามจากใจนะเพื่อน คนอื่นเขามีต้องเยอะต้องแยะแถม skin ระดับดีกว่าเราด้วยทำไมต้องมาไล่เราโอ้โหสวยแล้ว โอ้โหโอ้ยยังดีวืดมาขุดหนี เอาไงดีชีวิต ยังไม่โดนยังไม่โดน อย่าโดนระเบิดพอ หนีต่อแล้วเพื่อน ยังดีเขาไม่ได้กด โอ้โหเพื่อนนายแหลกใช่ไหมสวยแล้ว อันนี้ไม่รอดแน่นอนโอ้โอ้เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเขาบอกแล้วไงว่าอย่าไล่ตัวปั่นนะเพื่อนรู้บ้างไหมว่าโอเค เขาเอาเราแบบจริงจังมากเลยค่ะ เพื่อน นายไล่คนที่ skin ระดับ A เนี่ยนะ ไปเอาคน skin อื่นสิคนหนึ่งเขา skin ทอง skin SS เลยนะแล้วก็ยังดีเขากดระเบิดพลาดด้วย มา ทีนี้ก็นั่งรอแต่ปัญหาแรกๆก็คือคนอื่นเขาไม่มีไทยเลยสิ แล้วเครื่องก็เหลืออีก2เครื่องไม่ใช่2เครื่องธรรมดานะ2เครื่องที่แบบว่าเครื่องหนึ่งใกล้เสร็จแล้วด้วย บอกแล้วอย่าไล่ตัวปั่นถ้าเขาจูเก่งเนี่ย เห็นไหมเป็นยังไง พี่เทนมาช่วยอยากเห็น skin เข้ามาใกล้ๆหน่อยแต่ปัญหาคือ item หมดนะเพื่อน เอา เปิดวาร์ปอย่างนี้ ช่วยหน่อยขอบคุณ เอาไงดีเอาไงดีชีวิตเอาไงดีเอาไงดีโอ้โหโอ้โห ยังรอดได้ไง ขอบคุณพี่เทศ อย่างน้อยก็รอดนะ อ้าว เพื่อน ทำไมเวล่าทำไมเธอใส่ชุดนี้เดินเซี่ยวซะงั้นน่ะโอ้โห คือสุดท้ายแค่ 17% แล้วฉันจะโอเค ไม่รอดละ เอาไงดีชีวิต รอมันหน่อยแล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวรอเข้าให้เราหน่อย เพราะว่าเรายังไม่ตายนี่ แล้วนั้นทำอะไรอ่ะ เปิดวาร์ปใช่ไหม ทรงน่าจะใช่ 32% แล้วจะรอดไหมเนี่ยเรา เพื่อนจะเข้าได้ไหมดีกว่าค่ะเพราะว่าเขาเจ็บเซี่ยวกันทั้งคู่เลยโอเคเหลือหนึ่งเครื่องแล้ว เวลามา เอาเร็วเวลาขอบคุณว่าแต่เวลาล่วงไปซะแล้ว โอ้โห ขอบคุณสำหรับว่าเพื่อนเราขออนุญาตวิ่งไปก่อนเลยนะ เอาไงดี ไม่ดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนฮิวโอเควิ่งได้แล้วล่ะเพราะว่าเขายังไม่เสร็จ ปั่นไปเลยนะเพื่อน เราขออนุญาตลุกเอง โอ้โอ จะโดนเบิ้ลไหมเนี่ย ยังรอดอยู่ สู้ๆพี่เดช โอเคขึ้นเตียงแล้วด้วย ไม่นะ ช่วยเขาเร็ว อย่างน้อยก็จุดสีได้แล้วกันนะคะ มีตาแดงอีก มา ต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูแล้วล่ะค่ะ หวังว่าจะทันนะ อย่างน้อยในที่สุดเขาก็เปลี่ยนคนแรกนะ แต่เราโดนอีกทีนึงก็ไม่ได้แล้วด้วย ต้องรีบมาเปิดประตูแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวที่เหลือเขายื้อตัวเองไม่ได้จะลำบาก มา อ่ะ ดาไซเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่านายยังมีสายฟ้า แต่เราไม่มีอะไรแล้วล่ะเพื่อน ขออยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองหน่อยแล้วกันนะ ดูสิ โอ้ว่าแล้วเชียว ไปดีกว่า หวังว่าดาไซจะไม่เป็นอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งเขายังไม่โดน damage อะไรด้วย ก็น่าจะยื้อได้นานแหละ งั้นเราก็วิ่งไปประตูฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะ เพราะว่า น่าจะโดนโซนบานนี้เรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งฝั่งนู้นเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ วิ่งเลย เป็นคนมีไทยแต่ก็ไม่ได้ใช้ไทย ประเด็นเป็นคนเดียวด้วยนะหรือมีนี่ด้วย เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน ดาไซถ้านายรอด นายก็มาบานนี้ได้นะ หรือไม่ก็ออกหลุมก็ได้ ขอไหนไหนก็ไหนไหนละ ขอไปเห็น skin ชัดๆหน่อยแล้วกันนะ อู้สวย มา อ้าวดาไซอยู่นี่ อย่างน้อยก็ได้เห็น skin ทอง SS 2 คนแล้วกันนะ ยังดีไม่ lag ด้วยประเด็น เดี๋ยวต่อไปถ้ามันมี SS อีกเยอะๆนี่ เราว่าเครื่อง hunter หรือไม่ก็เครื่องคนเล่นนี่แหละ น่าจะ lag สวยอยู่นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบการรีวิว skin ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.